แอฟ ทักษอรตอบแล้วนนกุลสถานะไหน หลังคนตาดีแอบเห็นไปงานด้วยกัน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับกรี๊ดหนัก เมื่อแอฟ ทักษอรและทิมพิธา จากพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ภาพขณะตัวเองและลูกสาวน้องพิพิมร่วมเฟรมกับแอฟและน้องปีใหม่ ขณะไปดูละคร แต่งานนี้แฟนคลับยังไม่ได้ฟินกันเต็มที่นัก เพราะมีคนตาดีแอบเห็นพระเอกหนุ่ม ที่เดินเคียงข้างพูดคุยมากับแอฟและยังคงเป็นคนที่ถือผ้าคลุมไหล่ให้ด้วย ซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวคือนนกุลชานนท์ล่าสุดแอฟ ทักษอรได้เล่าในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไปออกเดทกับน้องปีใหม่ ไปดูออเคสตราเรื่อง Beauty and the Beast ที่หอประชุมมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งที่เห็นมีนนกุลไปด้วยกัน เพราะนนกุลเป็นศิษย์เก่ามมหิดล ส่วนเรื่องผ้าคลุมไหล่ก็ตามที่เห็นจากภาพเลย ถือผ้าคลุมไหล่ให้แล้วก็ตามนั้น น้องปีใหม่เป็นคนให้นนกุลถือเอง เมื่อถูกถามว่าผู้ชายคนไหนไปกับเรา แอฟตอบว่าคนไหนไปก็แอฟก็นนนี่แหละไปด้วยกัน ถามว่าทีมไปเจอที่นู่น แต่รู้ล่วงหน้า2 วันว่า ทีมจะพาน้องพี่พิมพ์ไปด้วยเหมือนกัน ถ้าไปก็เจอกัน ไม่มีอะไรใหม่เลยนะ ทุกคนก็รู้จักกัน หรือว่าแอฟก็รู้จักกันหมดอยู่แล้ว ส่วนวันนั้นเจอคุณพิธากับน้องพี่พิมพ์ คุยอะไรก็คุยปกติ เหมือนไม่ได้เจอพี่พิมพ์มานานแล้ว ก็อะไรประมาณนั้น มีโอกาสได้เจอกันอีกไหมก็ตามธรรมชาติเลย ถ้ามีก็เจอ ถ้าไม่มีก็ไม่เจอ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ